สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลุ้นเลยว่าที่เจ้าสาวแย้มข่าวดีเรื่องเบบีปีนี้ตามดิวอริสราไปติดติดสวมแหวนขอแต่งงานกันไปมาช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับว่าที่เจ้าสาวอย่างแอร์ภัณฑิลาที่ตอนนี้กำลังจะมีข่าวดีในอีกไม่ช้ากับแฟนหนุ่มนอกวงการไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ซึ่งทั้งหล่อทั้งรวยเป็นถึงเจ้าของธุรกิจค้าทองคำเลยล่ะครับล่าสุดในงานเลี้ยงฉลองของเพื่อนรักดิวอริสราสาวแอร์ก็ได้เผยคลิปท้องชนท้องพร้อมระบุว่าพวกเราก็เล่าให้ฟังว่าคนไทยเชื่อว่าถ้าดิวเอาพุงมาชนแล้วถูๆแอร์จะท้องตามเซฟบอกไม่ได้ไปชนกับไอซี่มาชนกับดิวจะท้องได้ไงกรักเลยทั้งนี้สาวแอร์บอกว่ายังก่อนขอกินไวน์อีกนิดและปลายปีเลยค่ะแม่งานนี้ก็ต้องจับตาและรอลุ้นกันว่าปีนี้สาวแอร์จะมีข่าวดีตามเพื่อนดิวไปติดๆหรือเปล่าครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ